ดิถีมาฆบูชา ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้ว ดิถีเช่นนี้ ชวนให้พุทธบริษัท น้อมรำลึกถึงเหตุการณ์ ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ประทานแก่พระอรหันตสาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ซึ่งล้วนอุปสมบท โดยวิธีเอหิภิกขุ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นณดิถีเพ็ญเดือนสาม หลังสมเด็จพระบรมศาสดา ตรัสรู้และประกาศพระศาสนาแล้วเก้าเดือน เมื่อพิจารณาจากประวัติการ แห่งวันจาตุรงคสันนิบาต ย่อมเห็นประจักษ์ชัดว่า พระภิกษุผู้มาประชุมกัน เป็นมหาสังฆสันนิบาตนั้น ต่างพรั่งพร้อมกันมาณเวฬุวันมหาวิหาร ด้วยอานุภาพ แห่งคารวธรรม พุทธบริษัททั้งหลาย ผู้เป็นอนุชน จึงพึงเทิดทูนจริยา ของพระอรหันต์ทั้งนั้น ขึ้นเป็นแบบอย่างทางประพฤติแห่งตนแห่งตน โดยสำนึกว่า ถึงแม้พระสาวกทุกรูป ได้บรรลุถึงคุณธรรมสูงสุด ดับกิเลสเพลิงทุกข์ได้สิ้นเชิงแล้ว แต่ก็ยังคงเคารพ นอบน้อมอย่างยิ่ง ต่อพระบรมศาสดา และพระธรรม เพราะฉะนั้น พุทธบริษัท ผู้มุ่งหมายความสุขความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม จึงจำเป็น ต้องมีนิวาตธรรม คือความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นพื้นอุปนิสัย ขอจงระลึกไว้ว่า คุณธรรมแห่งพระอรหันต์นั้น สูงส่ง เหนือกว่าอิสริยยศทั้งปวงในโลก หากแต่พระอรหันต์ กลับปราศจากความอวดดื้อถือดี ปราศจากความเนรคุณ ลบหลู่ดูหมิ่น เพราะทุกรูป ต่างมีความคารวะนอบน้อมอย่างมั่นคง ต่อพระรัตนตรัย ต่อการศึกษา ต่อความไม่ประมาท และต่อการปฏิสันถาน ดังนี้ บรรดาผู้ยังมีธุลีในดวงตา มีกิเลสเครื่องเศร้าหมองครอบงำใจอยู่ จึงพึงเพียรหมั่นเพิ่มพูนคารวธรรม ให้งอกงามขึ้นในตนอยู่เสมอ ให้สมด้วยธรรมภาษิตที่ว่า มหัตตปัตโตติ นิวาตวุติ แปลความว่า ถึงแม้จะดำรงตำแหน่งใหญ่ คืออิสริยยศที่กว้างขวาง แต่ก็ไม่พยองด้วยยศ ทอมตน ทำตามโอวาทของบัณฑิต เพื่อความผาสุกร่มเย็นในจิตใจตน ตลอดจนประเทศชาติ และโลกนี้ได้อย่างยั่งยืน ขอพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงดำรงมั่นคงอยู่ในโลกนี้ตลอดกาลนาน ขอสาธุชนทั้งหลาย จงพร้อมเพรียงกันศึกษาพระสัทธรรมนั้น เพื่อบรรลุถึงความรุ่งเรืองสถาพรสืบไปเทอญ